สวัสดีนะครับเพื่อนๆเกมเมอร์ที่น่ารักของผมทุกคนยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่อง PPZShin Channel นะครับ วันนี้ผมก็มีข่าวเกมมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวก็เหมือนเดิมนะครับ ต้องขอขอบคุณที่มาของรูปภาพและข่าวจากที่นี่นะครับ onlinestation.net นะครับ เว็บไซต์ที่อัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเกมมือถือ ไม่อยากตกเทรนด์แล้วก็พลาดข่าวสำคัญเกี่ยวกับเกมมือถือก็ต้อง onlinestation.net เลยนะครับ ข่าวในวันนี้เกี่ยวกับการอัปเดตใหม่ในเกม Seven Knights Idle Adventure นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ถูกพัฒนาโดย Netmarble ผู้พัฒนาและให้บริการเกมมือถือคุณภาพสูงชั้นนำนะครับ โดยครั้งนี้เราจะได้พบกับอัศวินระดับ Legend ใหม่นะครับ ระบบหอเกียรติยศ และก็คอนเทนต์ใหม่ที่มาพร้อมกับกิจกรรมมากมายภายในเกมนะครับผม กวนอูและจูล่งเป็นอัศวินที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ภายในเกม กวนอูซึ่งเป็นอัศวินประเภทสายป้องกันที่มาพร้อมกับสกิล passive ที่สามารถมอบผลต้านทานหมดสติให้กับเหล่าพันธมิตรนะครับ และยังสามารถมอบ buff อมตะแบบครั้งเดียวเมื่อไร้ความสามารถด้วยนะครับ ส่วนจูล่งเป็นอัศวินประเภทระยะใกล้นะครับ ที่สามารถยกระดับค่าความสามารถด้วย buff ต่างๆ ที่เพิ่มความเสียหายการโจมตีสุดท้ายและความเสียหาย critical สุดท้ายนะครับ การโจมตี critical ของเขายังสามารถทำให้ศัตรูแข็งทื่อ และทำให้เขาสามารถโจมตีและป้องกันได้ในเวลาเดียวกันนะครับ นอกจากตัวละครอัศวินที่เพิ่มเข้ามาใหม่ยังมีระบบหอเกียรติยศที่ถูกเพิ่มเข้ามาทำให้ผู้เล่น 3 คนแรกในแต่ละเซิร์ฟที่สามารถเคลียร์ stage สูงสุด จะได้ถูกแต่งตั้งสู่หอเกียรติยศและได้รับกรอบรูปสุด Exclusive บนโปรไฟล์อีกด้วยนะครับ โดยที่หอเกียรติยศจะดำเนินการตามซีซั่นและจะถูกรีเซ็ตเมื่อมีการขยาย stage สูงสุดนะครับผม ได้เวลาดาวน์โหลดเกมแล้วก็ร่วมผจญภัยไปกับเหล่าอัศวินใน Seven Knights Idle Adventure ด้วยกันนะครับผม